นี่เนื่องจาก วันนี้เป็นวันที่ประณีตเพื่อดับการเกิดของภิกษุค่ะ คือไสยดอกุมารพิวังสะ วันที่ 1 ธันวาคม 2568 ค่ะ นั้นก็จะมีการถวายอาหารนะคะแด่พระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งจะมีทั้งช่วงเช้าและช่วงเพลเป็นธรรมเนียมของที่นี่ค่ะ คือของประเทศนี้ของกลุ่มพระอาจารย์ พระอาจารย์ใหญ่ Pa-Auk Tawya ค่ะ ซึ่ง เราก็จะเห็นนะคะ จะให้มีการเวียนกันมาถวายค่ะ แล้วก็ พระอาจารย์ ก็จะกล่าวว่า นิพพานัสสะปัจจโยโหตุค่ะ ก็ขอให้เข้าถึงความเป็นผู้มีพระนิพพานในปัจจุบันค่ะ พระองค์นั้นดับแล้ว ซึ่งการเกิดในภพทั้งปวง ดับแล้วซึ่งรูปขันธ์และนามขันธ์ในภพทั้งปวง จึงไม่สามารถจะพบพระองค์ได้ที่ไหนอีกเลย แต่ด้วยเหตุแห่งการที่เรารู้ว่าการบังเกิดขึ้นของพระองค์นั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งสามการนะคะ เป็นไปเพื่อเกื้อกูลต่ออริยมรรคมีองค์แปด เป็นไปเพื่อความสุขคือ พระนิพพานค่ะ นี้เราก็เลยมาร่วมกันฉลอง ร่วมกันถวายเครื่องสักการะ อันเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่กุศลของ ตนเองเท่านั้นเองค่ะ เป็นไปเพื่อการสละ วัตถุต่างๆ อันประณีตเหล่านั้นนะคะ นี้สถานที่ที่จัดอย่าง ดียิ่งค่ะ ค่ะ เราเห็นแล้วเป็นอย่างไรคะ ในสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่จะเป็นทั้ง หอสมุดและโรงพยาบาลค่ะ